สวัสดีครับ วันนี้มาดูreplay ของ purrely กับมิคังโกะนะครับ เริ่มด้วยผมเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ ทำการ normal purrely ครับผมเอฟเฟกครับ เปิดหน้ากอง 3 ใบนะครับ search เวทกับดักขึ้นมือ ตอนนี้ไม่เจอก็ต่อด้วย Happy Memory ครับ ทิ้งมือ 1 ใบนะครับ เลือก 1 ใบไม่ถูกทำลาย แล้วก็สเปรย์ purrely นะครับผม แล้วก็ chain 1 chain 2ครับ chain 2จะ search เวทมนต์กับดักที่ไม่ใช่เวทฉับพลันนะครับ แล้วก็เอฟเฟกของบาวครับผมก็จะได้จั่วการ์ดเพิ่ม 1 ใบถ้าหากว่าถูก discard นะครับผม ก็ search เป็น My Friend ขึ้นมือครับ แล้วก็จั่วได้ Snow ครับ เอฟเฟกของตัว My Friend จ่าย 500ทำการเลือก 3 ใบนะครับ แล้วก็อีกฝ่ายเลือก 1 ใบให้เราครับ เราก็เลือกหน้าซ้ำกันมาเลยนะครับผม ก็คือ Delicious Memory นะครับ เราจะได้ใบนี้ชัวร์ๆนะครับ กด Delicious Memory ครับ 1 ใบไม่ถูกทำมาจาก Battle ครับ Spray Purrely ครับผม แล้วก็ทิ้ง Snow นะครับ chain 1 Snow ครับ จะ search Dark World chain 2ครับผมเปิดหน้ากอง 3 ใบครับ เลือกหยิบ 1 ใบครับผมก็เลือกหยิบ field ขึ้นมือนะครับ ตรงนี้เลือกหยิบ field เพราะว่าพวก purrely ที่ถูกสเปรย์เนี่ยจะได้ไม่โดน target จากเอฟเฟกของการ์ดได้นะครับผม เอฟเฟกของ Snow ก็ search ตัวเองขึ้นมือครับผม แปะ field เลยครับ คราวนี้เราก็ไม่โดน target แล้วนะครับเอฟเฟกของดำครับผมเลือกเวท Quick Play ในหลุม 1 ใบครับผมทำการแปลงร่างนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวเองเป็นวัตถุดิบครับ แล้วก็กด Happy Memory ครับผม chain 1แล้วก็ chain 2นะครับ chain 2ของตัว Exit บอกว่าเมื่อใช้งานเวท Quick Play Spell นะครับผมใช้ได้สูงสุด 3 ครั้งนำเวทใบนั้นเข้ามาเป็นวัตถุดิบให้กับการ์ดใบนี้นะครับผม แล้วก็คราวนี้ก็เลือก My Frame ไม่ถูกของเราจาก Effect Card ครับ ทิ้ง Snow ครับ chain 1 chain 2ครับผม chain 2เปิดหน้ากอง 3 ใบนะครับผมหยิบ purrely 1 ใบ ก็เลือกเป็นเวทมนต์ field นะครับผมแล้วก็ Snow search ตัวเองขึ้นมือนะครับ จากนั้น Exceed นะครับผมเป็นตัว ผู้หญิงนะครับเอฟเฟกครับผมตัวนี้สามารถถอดไส้1ใบ เปิดหน้ากองของเราครับผมใบบนสุดถ้าเป็นเวทมนต์กับดักนะครับเอาขึ้นมือแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็ทิ้งลงสุสานนะครับ ก็เจอเป็นเวทอย่างตัว Pretty Memory ครับผมกด Pretty Memory ครับผม chain 1แล้วก็ chain 2ตัวได้ปั๊มครับผม เอฟเฟกของ Purrely ปั๊มก็ได้ยัดไส้1ใบนะครับแล้วก็ทิ้งมือ 1 ใบครับผม แล้วก็เอฟเฟกของ Expelly Pump ครับถ้าหากว่ามี Delicious Memory นะครับผมหรือว่าก็คือเจ้าเวทกินอาหารใบนี้นะครับเราจะสามารถใช้งาน Quick Effect ครับเลือกเวทกับดักในสุสาน2ใบนะครับนำมาใส่เป็นวัตถุดิบครับผมของมันได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็อัญเชิญเป็น Expelly Noise นะครับผมถ้าหากว่ามี 5 ใบนะครับผมเป็นไส้หรือมากกว่านะครับสามารถเชิญโดยทับวัตถุดิบตัว Exceed Purrely ของเรา 1 ตัวนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ลิงก์เป็น IP Mascarena นะครับ บอร์ดนี้นะครับจะเป็นบอร์ดการไคจูหากว่า Expelly Noise เนี่ยนะครับผมมันโดนไคจูทับนะครับ เจ้านี่เนี่ยนะครับมีเอฟเฟกต์ประเภทที่ไม่รับการสั่งใช้งานการ์ดอีกฝ่าย แล้วก็ถ้าหากว่ามี purrely นะครับผมเลเวล1อยู่สามารถถอดไส้2ใบ เลือกเตะการ์ดนะครับผมในสุสานหรือบนสุสานอีกฝ่ายได้ โดยจะเป็น Quick Effect นะครับผม คราวนี้เราก็ทำการ end phase แล้วก็เอฟเฟกของตัวเวท field ครับ นำเวทฉับพลันนะครับผมมายัดไส้ให้กับตัว Xyz Purrely 1ตัวนะครับ ก็ยัดให้ตัวใหญ่ โดยเวทที่ยัดเนี่ยก็จะเป็นเวทจั่วอย่าง Sleepy Memory ที่จะจั่วได้ Standby Phase อีกฝ่ายนะครับเอฟเฟกครับ Standby Phase จั่ว1ครับผม แล้วก็โดนไคจู Radiance นะครับผมก็จะเป็น chain หนึ่งของ ตัวเวท field นะครับผม special Purrely จากหลุมนะครับหรือ deck หากว่าการ์ด Purrely Xyz เรา leave field นะครับผมจากการ์ดเอฟเฟกอีกฝ่าย แล้วก็ chain 2นะครับต่อด้วย My Friend นะครับผมถ้าหากว่า leave field จากการ์ดเอฟเฟกอีกฝ่ายก็จะได้เก็บเวทฉับพลันนะครับในหลุม 3 ใบที่ชื่อแตกต่างกันนะครับผม สามารถเลือกเก็บได้มากสุด 3 ใบเลยครับ แต่ว่าอันนี้มี 3 ใบพอ มี 3 ใบพอดีนะครับผมก็เก็บ 3 ใบเลย แล้วก็ special ตัวดำนะครับ เอฟเฟกดำก็ search 1ใบครับ ก็ search กับดักขึ้นมือนะครับผม normal มาเป็น Diviner นะครับผม อันนี้ชัดเจนได้ว่าเป็นไคจูนะครับสำหรับคนที่ไต่ rank ตอนนี้ถ้าโดนโยไคจูมีโอกาสสูงมากที่จะเจอกับ deck มิคังโกะนะครับผม คราวนี้เอฟเฟกของ Diviner ครับผมส่ง Elder Entice ลงสุสานแล้วก็เพิ่มเลเวลเป็นเลเวล6นะครับ จากนั้นเอฟเฟกของตัว Entice ก็จะยิงนะครับ เราก็ทำการลิงก์ต่อด้วย IP Mascarena นะครับเอฟเฟกก็คือสามารถสั่งลิงก์ได้ใน main phase อีกฝ่ายครับผม ก็ลิงก์กับไคจู Radiance เลยนะครับเผื่อกันว่าจะเป็นมิคังโกะจริงๆ แล้วก็พวกมิคังโกะเนี่ยนะครับเราไม่ควรยืนมอนที่พลังโจมตีเยอะเอาไว้ เพราะว่าพวกมันอ่ะ จะมาตีโขกเราแล้วก็เราจะเป็นคนเจ็บแทนนะครับ จากที่อีกฝ่ายจะต้องลด damage ใช่ไหมเราก็เลยลิงก์คู่นะครับผมเป็นอาซาเลียแล้วก็เอฟเฟกอาซาเลียก็ยิงตัวเองด้วยครับ คราวนี้มันก็จะเหลืออยู่แค่ ตัว defense น้อยๆละนะครับการที่เราจะตายแล้วก็ถ้าอีกฝ่ายปิดเราไม่ได้ turn หน้านะครับ เราสามารถปิดอีกฝ่ายเพราะว่ามือและทรัพยากรของเราเนี่ยเยอะแยะมากเลยนะครับ จากตรงนี้ อันนี้ก็อีกฝ่ายกดยอมไปเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเขาเล่นเป็นมิคังโกะจริงไหมนะครับ เดี๋ยวเรา confirm opponent deck ก็เป็นสายมิคังโกะผสมคลาทิล่านะครับผมแล้วก็มีพวกผสมดีไวเนอร์เข้ามาด้วยเล็กน้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ แนวทางการสู้นะครับผมกับ deck ในการไต่ rank เนี่ย ทุกคนควรทำท่า IP Mascarena ครับ ในกรณีที่แบบจะเจอกับพวกไคจูหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราจะได้มีลิงก์ต่ออีกสัก interrupt หนึ่งนะครับผมเอาไว้ขึ้นเป็นอาซาเลีย ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับทุกคน